สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนพื้นฐานการเล่นกีตาร์สำหรับมือใหม่นะครับ ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะไปฝึกกันนะครับผมผมอยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งสายกีตาร์ให้ตรงก่อน ทำไมเราถึงต้องตั้งสายกีตาร์ให้ตรง การที่เราตั้งสายให้ถูกตั้งแต่ตอนแรกนะครับ จะทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียงที่ถูกต้องตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ พอได้ยินบ่อยๆเนี่ยเราก็จะจดจำได้ว่า เสียงนี้มาจากโน้ตอะไรนะครับผมและจะไม่ทำให้เสียงกีตาร์ของเรานะ มีเสียงที่เพี้ยนนั่นเองครับ วิธีการตั้งสายสำหรับมือใหม่นะครับ ผมมีแอปพลิเคชันมาแนะนำนะครับ เป็นแอปที่ผมใช้อยู่ประจำอยากให้เพื่อนๆเนี่ยโหลดมาใช้ได้เลยนะครับ ผม จาก Play Store นะครับ ไปโหลดกันมาได้เลยครับ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ ผมแนะนำเป็นกีตาร์โปร่งก่อนจะดีที่สุดนะครับผมเพราะว่ากีตาร์โปร่งเนี่ยเล่นง่ายนะครับผมและใครที่เล็บยาวนะครับ ผมแนะนำให้ตัดเล็บก่อนจะดีที่สุดครับผม และวันนี้ผมมี ห้า หัวข้อที่จะมาทำการสอนสำหรับมือใหม่ จะมีอะไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกีต้าร์
กีตาร์นะครับมีทั้งหมด หก สายนับตั้งแต่สายล่าง ไปถึงสายบนนะครับผมสายล่างเนี่ยจะเป็นสายที่ หนึ่ง ไล่มาครับสายที่ สอง สายที่ สาม สายที่ สี่ สายที่ ห้า และสายที่ หก นะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ดีดกีตาร์นะครับเรียกว่าปิ๊ก สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องดนตรีทั่วไปได้เลยนะครับ สายที่ หนึ่ง เป็นโน้ตตัว E สายที่ สอง เป็นโน้ตตัว B สายที่ สาม เป็นโน้ตตัว G สายที่ สี่ เป็นโน้ตตัว D สายที่ ห้า เป็นโน้ตตัว A และสายที่ หก เป็นโน้ตตัว E สังเกตนะครับว่าทำไมสายที่ หนึ่ง กับสายที่ หก เป็นโน้ตตัว E เหมือนกัน คือที่เป็นตัว E เหมือนกัน คือเป็น E เสียงสูง และเป็น E เสียงต่ำ เราจะเรียกช่องต่างๆบนกีตาร์นะครับว่าเฟดนะครับ ช่องต่างๆเนี่ยบนนี้นะครับ เฟดที่ หนึ่ง เฟดที่ สอง เฟดที่ สาม เฟดที่ สี่ เฟดที่ ห้า ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการเล่นกีตาร์พื้นฐานนะครับ ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ได้รับความรู้เนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับนำไปพัฒนาฝึกฝนกันต่อนะครับผมหากผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนนะครับจะมีความสุขกับการซ้อมและการเล่นกีตาร์นะครับผมขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ